อะไรเอ่ย
ลองดูฮะ
แป๊บนึงนะ มาใหม่ใช่ไหม
ครับ
โอเคงั้นตามเข้ามาเลยค่ะ เลิศสิบคะแนนค่ะ และอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอ๊ยตายแล้วเด็กพวกนี้ เดินดีๆสินะลูก อ้าวกุล
ครับ
เดี๋ยวครูฝากเพื่อนใหม่ด้วยนะ
ได้ครับ
เลิศมากเดี๋ยวครูมานะคะ
ได้ครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยไม่ต้องว่าเราอายุเท่ากันอะ
เออว่ะลืมไปโทษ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 กูชื่อทศนะ เรียกมึงกูเลยได้ปะมึงชื่ออะไรอ่ะ
มึงย้ายมาจากกรุงเทพเหรอ
ใช่
แล้วทำไมถึงย้ายอ่ะ
พอฟังที่ทศเล่าเรื่องที่นู่นแล้วอ่ะ ก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะว่าปะ
อืม
แล้ว เราจะคุยกับแม่เลยไหม
มึงอยากไปขึ้นมาแล้วดิ
ก่อนหน้านี้ก็เฉยๆนะ
กุลกร ลงมาได้แล้ว
มึงบอกแม่เลย
มึงบอกเองดิมึงเป็นพี่อ่ะ
มึงมั่วแล้วใครเป็นพี่มึงคาออกมาก่อนกูนะมึงนั่นแหละพี่
มึงเสียสละให้กูออกมาก่อนมึงนั่นแหละพี่
ฮะ
ใช่มึง
มึงอะพี่อินคานออกมาก่อน
ไม่
สมมุติว่ากรสอบติด แต่กุลไม่ติด กรยังอยากจะไปอยู่ไหม
โหแม่ ถ้าคุณไม่ติดละกรจะติดไหมล่ะแม่
ก็นี่สมมุติไง นี่แม่ต้องลงทุนครั้งใหญ่เลยนะ มีผลต่อการตัดสินใจนะ
ถ้ากุลติด
อืม
แต่กรไม่ติด
อืม
คุณก็คงไม่ไปนะ
งั้นก่อนก็ไม่ไป ยังไงเราสองคนก็จะไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว
เออ คุณนวดให้เอาปะ
เอาดิ
อืม
เออ เออ
ปวดหลังเหรอ
เออปวด